Begin with the end in mind นะครับ หลายคนเคยได้ยินประโยคนี้ ความหมายคืออะไร ความหมายก็คือในการเริ่มต้นนะครับ ในทุกๆเรื่อง ถ้าเราสามารถเริ่มต้นจาก the end the end ก็คือเหมือนกับจุดมุ่งหมายเป้าหมายของเรานั่นแหละครับ เราต้องการอะไรนะครับ เราก็จึงย้อนหลังกลับมาหา process หรือกระบวนการครับ หรือที่เรารู้กันว่าเราจะเลือกอะไรเป็นพาหนะนำพาเราไปหาเป้าหมายนะครับแล้วหลังจากนั้นก็จะย้อนหลังกลับมาอีกครับว่า แล้วเราจะ start เมื่อไหร่ begin นั่นแหละครับ เราจะ start มันเมื่อไหร่ ในการที่จะทำกระบวนการเหล่านั้นเพื่อไปบรรลุเป้าหมาย แต่สิ่งที่มันยากก็คือว่าถ้าเกิดว่าเราหาคำตอบของคำถามที่ว่าเราต้องการอะไรจริง ๆ กันแน่ยังไม่เจอ นั่นก็หมายความว่าในกระบวนการมันออกแบบไม่ได้ครับ เมื่อกระบวนการออกแบบไม่ได้นะครับ ยังไม่ต้องย้อนไปหาการเริ่มต้นเลยครับนะครับ ถ้าจะไปถามว่าแล้วคุณจะเริ่มต้นเมื่อไหร่ ในเมื่อคุณยังไม่รู้เลยว่าคุณต้องการอะไรนะครับ เหมือนที่ผมเคยสื่อสารว่า ถ้าเราไม่รู้ว่าเราอยู่ไหน แล้วกำลังจะไปไหน ไม่มีวันไปถึง ก็ยังคงย้ำบ่อยๆ กับเรื่องนี้ครับ เรื่องของเป้าหมายปลายทางนะครับ เรื่องของกระบวนการหรือวิธีการนะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปหาว่าเราจะเริ่มต้นสิ่งเหล่านี้เมื่อไหร่นะครับ สัมพันธ์กันอย่างมีนัยยะจริงไหมครับ และนั่นแหละส่งผลต่อความสำเร็จ